โอเค สวัสดีทุกคนไง ไม่ได้เจอกันสักพักใหญ่ๆเลยนะ
Now that's a lot of damage!
คือคลิปนี้ก็จะมาเปิดคำถามเฉยๆเปิดถาม เปิดให้ทุกคนคอมเมนต์ได้ว่าอยากจะให้เราทำคอนเทนต์เกมอะไร เล่นเกมอะไรใน Discord กับเพื่อนๆ แล้วก็คนดูใน Discord ดี เพราะว่า เราเองก็เล่นเกมคนเดียว มันก็ จะว่าน่าเบื่อไหมก็น่าเบื่อแหละเราก็อยากเล่นเกมที่มันแบบ เข้าสังคมบ้างนะ เกมอะไรก็ได้นะ ถ้ามีเกมอะไรที่น่าสนใจก็คอมเมนต์ไปได้เลย เราก็สามารถทำได้ ไม่ว่าจะเกมเล่นคนเดียวหรือเกมเล่นกับเพื่อน แต่บอกตรงๆนะว่าเราไม่ถนัดเกมแนว ยิงปืนนะแนวยิงแบบไวๆนะ แนวยิงที่เน้นความเร็วนะ เราไม่ถนัดเกมแนวนั้นเลย ถ้าหากว่ามีเกมอะไรสนใจที่จะมาเสนอให้กับ ช่องเราได้ทำคอนเทนต์ ร่วมสนุกหรือว่าเล่นกับคนดูเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย งั้นก็ ไว้เจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็ว บายบายจ้า
La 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 la. La la.